สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ วันนี้พี่เพชรก็จะมาเปลี่ยน กระถางบัวเด้อ เพราะว่า บัวเพิ่นมีดินน้อยพี่เพชรก็จะเอาดิน ลงให้บัวกัน แล้วก็จะได้เอาไปลงในน้ำ ไม่งั้นเพิ่นจะ เสียชีวิต เพราะว่าดินเพิ่นน้อย มา เดี๋ยวเรามา เอาดินลงก่อน บัวมีหลายสีเด้อมีสีม่วง สีขาว เราก็มี ถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเพิ่นจะ นี่ อ่ะ อันนี้ก็พร้อมแล้ว ถางบัวอย่างนี้เด้อ อึ๊บ เห็นไหมดินมี น้อยเดียวเองดินเพื่อนอะ เราก็ต้องช่วยเพื่อนในการ เอาดินใส่ แล้วก็ใส่ปุ๋ย เพื่อนจะได้แบบ ออกดอกบานให้เราดู แบบงามๆ มา ลงไป เห็นไหม อึ๊บ มือเป็นเพชรขาวจั๊วะเลยเห็นไหมเพื่อนนะ ขาวจั๊วะเพราะบัวนั่นเอง เปลี่ยนกระถางก่อนแป๊บใส่ดินกัน เติมดินให้เพิ่มกัน เพราะว่าเพื่อจะได้ลงนี่ อันนี้คือเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เพชรจะเอาลงอ่างกันเด้อ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ยังมีอีกหนึ่งกระถางเด้อ ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นปะ นี่อีกหนึ่งกระถาง เดี๋ยวพี่เพชรจะเปลี่ยน เดี๋ยวพาไปดูกระถางที่ลง อันนั้นไปแล้ว ลงบ่อไปแล้ว นี่เห็นปะ นี่ เพิ่งลงไปเมื่อกี้นะเด้อ เดี๋ยวพี่เพชรจะจัดตำแหน่งให้เพื่อนใหม่ก่อน แล้วก็พอดีปลาจะได้กินข้าว ด้วยพอดีแหละ เห็นไหม ปลาเยอะได้นี่ หางนกยูง โอ้นะ เดี๋ยวเราก็จะ ลงบัวต่ออีกกระถางหนึ่ง นี่บรรยากาศรอบค่ำเด้อรู้สึกว่าจะ แดดเยอะ มือนี่เห็นปะ หลังจากที่เราให้ เอาบัวลงแล้วพี่เพชรก็จะจัดการรดน้ำต้นไม้ที่ปลูกไว้เพราะว่า กว่าพายุจะมาเพื่อนน่าจะ แห้ง พอสมควรอยู่ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่เพชรกับพี่นัทเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย